ไปยัง
สวัสดีค่ะทุกคน
เริ่มยัง
เริ่มแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยังไม่มีใครมาดูเลยนะคะ มาสิคะ มาแล้ว4คน
อะไรเหรอ
เจ็บคอนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าเรากำลัง รอเครื่องกำลังขึ้นไปอินโดนะคะ ไปจาการ์ตา
ไปไหนนะ
ไปจาการ์ตา
จากาดาอ๋อสำเนียง
เจอกันอะ
จาการ์ตาจริงมันคือจาการ์ตาแหละ
จากาดา
<laughs> จาการ์ตาอินโดนีเซียนะคะ ไป fan meet กับสนันทชัดเย้ ผู้ติดตามเรานะคะ วันนี้มี คุณแม่มาเองเลยนะครั้งนี้
คุณแหม
จริงๆแล้วคุณแม่เนี่ยมีงานมา
มีงานมาดูแลลูก
แต่ไม่รู้ว่าจะ เครียดกว่าเดิมหรือเปล่า <laughs> มาอยู่กับหนูว่าจะเครียดกว่าเดิมนะบอม แล้วก็พี่เฟรมค่ะ
ค่ะ
โชเกอร์ก็ถอดเลยนะคะ เดี๋ยวอ้วกแตกอีก
ใช่ ห้ามใส่ choker เกินมาละ8 ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ ไม่งั้นจะโชกได้ ตัวโชกโชกโชกเลย
ใช่
มีคนบอกหน้าใสจัง คือ
อ้าว
กล้
กล้องดีแหละ
องมันดีมากค่ะ เข้ามาดูเร็ว เข้ามาดูเยอะๆเร็ว
คนดูเท่าไหร่แล้ว
อยู่93มีคนถามว่าเปลี่ยนรองเท้ายังพี่เบล ยัง
ยังใส่อยู่มันสบาย
มันสบาย
อาแทนจากเขตนาดาว
เอ๊ะ นาดาวเม้นเองได้ด้วยเหรอว่าตองอ่ะ
อะมอง
อ๋อ
ไม่ใช่อะมองใครก็ไม่รู้อะไอ้ฟูมั้ง
พี่พูดพี่พูดไม่มียาก
เออแน่เลยอ่ะ
แต่อะมองมาเข้าไปดูเมื่อกี้แล้วกดไลค์
อ๋อ
แอดมินมีเยอะ
เออ
อ๋อ แล้วมันเข้าพร้อมกันได้เหรอ
ได้ได้
ไม่อยากเมนให้นารา อยากเมนช่วยแบบ
ตัวเอง
ทำไมมันถึงเข้าไม่ได้อะ
เอาเข้าไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเป็นแอดมินอยู่แล้ว มันก็จะเป็นนาดาวตลอด อยากเป็นใช้ Facebook ตัวเองเข้า แต่ว่ามันพ่วง account พ่วง account นาดาวอยู่
กำลังไปอินโดนีเซียค่ะ ได้นอนบ้างไหม ทำไมตาเราเหมือนดูไม่นอนหรอ ก็ไม่ค่อยได้นอนเท่าไหร่ มีคนบอกเราโชว์เหนียง เราไม่มีเหนียงนะ เรียกพี่ฝนมาไลฟ์หน่อยสิ พี่ฝนคุยโทรศัพท์อยู่ กินข้าวแล้วค่ะ อ้าวไปแล้ว
ผมไปเข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำ มีใครได้ดู น้องเป่าเป่าบ้าง เรามาเปิด topic ดีกว่าไม่งั้นเราจะไม่มีเรื่องคุยกัน
ดีมาก
น้องเป่าเป่ามีใครติดตามเด็กคนไหนบ้างคะช่วงนี้ สวัสดีค่ะ
ดูวงนี้ยังอ่ะ วงเนี้ย
ง่วงไหมคะง่วงนิดนึงค่ะ
เบลมาดูวงนี้ยังที่เขาร้องเพลง
โอ้ยยังเลยอ่ะหนูยังไม่ได้เปิดเสียงดูเลยอ่ะขอดูหน่อย
สเปนนะคะ
วงเนี้ยที่เขาแบบหล่อๆอะที่เขาร้องเพลง
ที่เขาเคยมาไทยช่วงหนึ่ง
เออเขาหล่อมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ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 
โอ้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 เห็นเห็นเห็นตีนไก่
ใครเห็นคลิปนี้ ยัง
Ladies and gentlemen, welcome to Air Asia flight QC 257 bound from Jakarta is now ready for boarding at gate number 22. First of all, we would like to let passenger reserve in premium flight
วงเขามีสอง
and passenger seated in
คนเหรอ
ไม่ ฮะสี่หรือห้า
overhead seat
คนนะ
from seat row number 1 to 5, emergency seat on number 12 and 14. And please prepare your passport and boarding pass ready for inspection.
เอ อลงบันไดเรื่อยๆไงเนี่ย
Thank you. สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่สายการบินแอร์เอเชียบินคุ้มคุณภาพครบเที่ยวบินที่
เออ
ชอบตอนที่เขาร้อง
QZ 257พร้อมแล้วที่จะเดินทางไปยังจาการ์ตาค่ะณประตูทางออกหมายเลข
เดี๋ยวเราฟังคำว่าเสน่ห์นะ
22 ในลำดับแรกขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่สำรองที่นั่งสิทธิพิเศษพรีเมียมเฟ
ซีเน่
ซีเน่ว่ะ
ผู้โดยสารที่ถือบัตรเครดิตแอร์เอเชียธนาคารกรุงเทพและผู้โดยสารที่สำรองที่นั่ง hot seat
โอ้ยเก่งอ่ะ
เขา
เก่ง
ค่ะตั้งแต่แถวที่
ร้องให้เธอหรือเปล่า
1 ถึง 5 บริเวณ
อุ๊ยเขา
ซีเน่
ทางออกฉุกเฉินหมายเลข 12 และ 14 กรุณาเข้าแถวเพื่อขึ้นเครื่องได้ก่อนค่ะ
คนนี้เขาร้องให้หนูแน่เลยค่ะเพราะว่าเขาต้องดู MV
ใช่
เขาต้องชอบนางเอกแน่ๆเลยอ่ะ
ผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านกรุณาฟังประกาศในลำดับ
ถูกต้อง
แน่ๆชัวร์
ถัดไปขอบคุณค่ะ
ดูยิ่งมีสีเน่
ซีเน่ ซีเน่นะ เพลงนี้เวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นด้วยนะ
หืม
มีเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นด้วย
ส่งลิงก์ให้หน่อยค่ะ
คนมีเสน่ห์
<laughs> ขอลิงก์หน่อยค่ะ
ขอลิงก์หน่อยนะคะ แปะมาให้หนูด้วยนะคะ ใคร
หายหมด
ขอรองเท้าได้ไหมเบลไม่ได้หนูเพิ่งซื้อมา <laughs>
คืนนี้คลิปแนะนำตัวละครนะคะส กายนะคะ
Thank you for waiting. Now we would like
วันนี้นะค
โจ
passenger seated
ะ
โจหล่อ
in zone 3 from row number
จะมี คลิปแนะนำตัวของโจนะคะหรือว่าสกายใน
20 to number 31.
Hate Love นะคะยังไงก็ ติดตามกันด้วยนะคะ
Please queue up to board first. Thank you. สวัสดีค่ะและในขณะนี้ขอเรียนเชิญผู้โดยสารในโซน
ส่วน เล่นแล้วเหรอ
3 ค่ะ ตั้งแต่แถวที่ 20 ถึงแถวที่ 31 กรุณาเข้าแถวเพื่อขึ้นเครื่องได้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ใช่เรา
กรอกตา180องศา แต่ส่วนตัวชอบของปันปันมากเลยอะ <laughs> ใช้ มันใช้ inner จริงหรือเปล่าเนี่ย
inner
ชอบมากเลยอะ
คล้ายๆขายจริง
ชอบมีฝนด้วยอะ แต่เพราะอาจจะว่าเป็นเรื่องของผู้หญิงอะไรเงี้ยมันเลยแบบ impact ผู้หญิงด้วยกันอะไรเงี้ย ดีดีดี
เบลทีมใครคะ
อะไรนะคะ
เบลทีมใครคะ ออกตัวได้ไหมหรือว่ารอดูก่อน
ต้องรอดูก่อนแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะทีม500 บาท
อ๋อทีม 500 บาท
ทีม ทีมโจนะคะใช่500 บาท กล่องตามมันนานะ
180สองภาษาที่สอง ขึ้นที่หลังก็ได้เนาะ
นานะนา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 นะ
ข้างในก่อน
Ladies and gentlemen, thank you for waiting. And now we would like to invite all remaining passengers on flight QC257 bound for Jakarta. Please board gate number 22. Thank you.
อันนี้ปะ
ยังของเรา
ขอบคุณค่ะและในขณะนี้ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านในเที่ยวบินที่ QC 257ซึ่งจากสถานีจาการ์ตาขึ้นเครื่องไม่นั่งรอหมายเลข
เรานั่งเลข ไฟนี้แต่ว่าเรานั่ง
22 ขอบคุณค่ะ
อ๋อ See you at Jakarta.
จบยัง
ขอลาไปก่อนนะคะ อีกประมาณ ไม่กี่นาทีต้องขึ้นเครื่องแล้ว เจอกันนะคะ บ๊ายบาย เป็นกี่โมงคะ ไปแล้วค่ะพี่ บ๊ายบายค่ะ